ลดนะคะ แปดพันหกร้อยสี่สิบบาทว่า ไม่เป็นไร หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะผมก็เจเจคนสวยคนดีคนดังคนเด่นคนปัวปัวปังปังอีกแล้ว วันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงคุณผู้ชมค่ะ เจเจขอพามาเล่นอานูบีอีกแล้ว โอ้ my god เกมนี้มหารานี้ของเราก็ต้องยอมแพ้นะคะ มาเริ่มกันเลยด้วย bet ละ สิบหก บาท แล้วเราก็ต้องซื้อ Future Buy ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะเรามีทุนอยู่ที่ สามพัน บาท มา scatter มาแล้ว scatter มาเลย scatter มาเลยนะคะ ขอขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเจเจในในวันนี้ด้วย มา ห้า free spin กับการคูณสิบแบบมันน่ามั่นใจหรอ เลย เออมันน่ามั่นใจหรอ มา ว้าว คุณผู้ชม หน้าสวยหน้าวาวไม่ไหวนะคะ หน้าสวยหน้าวาวไม่ไหวนะคะ รอบแรก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ บาท คุณผู้ชมค่ะ ขยับไปเรื่อยๆเลย ขยับไปเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับรอบนี้ พี่เจมาบวกกับน้องวายค่ะ จิบไวน์แชมเปญกันเลยนะคะมา โอเค เก้าสิบสาม บาท ไปต่อยั่ว มาคุณผู้ชมค่ะ แบบเลิศๆนะคะ แบบเลิศๆโอ้ยสิบเยอะมาก จริงๆเราควรจะได้สิบเนาะพี่สาวว่ามา อ่ะ รอบนี้อยู่ได้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก บาท ขอไปต่อ ขอไม่ยอมแพ้ ขอเล่นจนกว่าหลังจะชนฝานะคะ ในรอบนี้เลย มาเล่นต่อ พันสอง คุณผู้ชมค่ะ ไปต่อยาวๆเลยค่ะ มา free scatter สี่ตัว แล้วก็ free spin เลย เราจะเลือกไหนดีคุณผู้ชม ไม่เวลาเราเลือกห้าเราต้องเลือกห้าอีกไหม ห้าอีกแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นความปังนะคะ แบบมั่นๆห้าที แล้วคูณสิบ เน้นได้เงินเยอะ แตกง่ายนะคะ มา งูน่าจะได้เยอะนะคุณผู้ชมค่ะว่าไหมเหมือนเจลไหมว่าไหมยังไงเล่า มาแล้วสวยๆไหลลงมาเลยค่ะพี่สาว โอ้โหพี่งูอ่ะ อยากได้หน้าพี่งูอ่ะ อยากได้ง่ายอยากได้ง่ายพี่งูอ่ะ อืมยังไง ยังไง ห้าร้อยห้าสิบแปดบาทยั่วๆนะคะคุณผู้ชมขา มา bet ละ ยี่สิบแปด บาทกับการซื้อ free spin ในราคา สองพันหนึ่งร้อย บาท ปรบมือ แบบมันน่ามั่นใจเลยค่ะคุณผู้ชมขา เลิศเลิศค่ะคุณผู้ชมค่ะ มาเลยค่ะ โอ้สวยมากสวยไม่ไหวเก้าร้อยยี่สิบบาทแรกมาแล้วไหลลงมาเลยพี่สาวคนสวย มาเลยค่ะบิ๊กเวนนะคะมาต่อคุณผู้ชมค่ะเกินต้านแล้วนะอันนี้เรียกว่าเกินต้านแล้วนะ ยังไงเออพี่เคมาละหนึ่งสองสามเลขสวย ว้าวเกี่ยวเกี่ยวใจมาแล้วว้าว oh my god amazing What happened? Oh my god หกพันเจ็ดร้อยแปด บาทคุณผู้ชมค่ะสำหรับงวดนี้แต่ยังไม่เหลือยังเหลืออีกหนึ่งครั้งมา ให้ไม่ให้ว่าการไม่เป็นไร รอบนี้ หกพันเจ็ดร้อยหก บาท แปด บาท มาคุณผู้ชมค่ะว้า ซื้ออีก ซื้ออีกชอบอ่ะอยากเล่นอีกอ่ะชอบอ่ะซื้อเลยนะคะมา เราก็คือยังฝังใจนะคะเรายังมั่นอกมั่นหน้ามั่นใจที่จะ เรื่องห้า free spin และคูณสิบไปเลยคุณผู้ชมค่ะยั่วมา ไหลลงมาเลยพี่ท่าน้องขอกินเงินหน่อยได้ไหม อ่ะพี่เจยั่วมาแล้วพี่เจยั่วมาละยังไง อันนี้อะไรอ่ะเหมือนแบบเหมือนแว่ขยะนะว้ายพี่วายมาสามตัวเช่นเคยมาห้าร้อยแปดสิบแปดไม่เคยทำให้ผิดหวังนะคะ ไม่เคยทำให้ผิดหวังทุกรอบเลยรอบนี้จับเงินหมื่นแน่นอนคุณผู้ชมคอยดูนะยังไงเล่ามาเลย อีกหนึ่งครั้งไม่แตกหรอได้ไหมร้อยสามสิบสี่บาท ได้อยู่มาไม่เป็นไร ถือว่าขำๆล้างหน้าล้างหน้ากระดานนะคะคุณผู้ชมมาไปต่อเลยอย่าได้กลัวอย่าได้แคร์นะคะมาต่อเลยค่ะ Future Buy สามพัน บาทเริ่มหนักขึ้นไปเรื่อยแล้วกระเทยมั่นหน้ามือหนักไม่ไหวคุณผู้ชมค่ะเอาใจช่วยด้วยนะคะสำหรับจุดนี้ห้าตัวเลย scatter ห้าตัวเลย เลือกแบบเดิมแบบสับไม่เหมือนใครแน่นอนมา มาต่อเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะหก free spin ค่ะเพราะเมื่อกี้เราได้ scatter ห้าตัวมา คุณผู้ชม เออยังไงอ่ะจะต้องไหลมาเรื่อยๆนะมันจะเก๋ พี่เจพี่เอพี่เจพี่เอพี่เอ็นพี่เจพี่เอพี่เอ็น มาให้หมดเลย พี่เจเจชอบไม่ไหวนะคะมา อยากให้ไหลอ่ะชอบให้ไหลอะไหลได้ไหมไหลได้เปล่า พันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมาแล้วคุณผู้ชมขายั่วมาก มาต่อกันได้เลยเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะลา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 ฮีลาลาลาฮู เออพี่เขาก็นะยังไงล่ะ งง พี่เจมาแล้วแต่พี่เทนไม่มาหรอพี่เทนเยอะนะรอบนี้โอเคไม่เป็นไร สองพันสี่ร้อยสิบบาทขาดทุนอยู่หกร้อยบาทไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรามันน่ามั่นใจซื้อต่อแบบเวอร์แบบปังแบบสับมาคุณผู้ชม อย่าได้กลัว แบบเดิมเลยแบบเดิมเลยแบบเดิมเลยคุณผู้ชมมาค่ะมาไปต่อกันยาวๆเลยจ้า หก free spin แบบปังๆคุณผู้ชมขา แปดสิบแรกมาแล้วคุณผู้ชมเวอร์นะ ว้ายพี่เคให้โชคพี่เคด้วยของน้อง ยังไงห้าร้อยยี่สิบแปดบาทไปต่อกันเลยค่ะคุณผู้ชมขามาพี่เจอีกแล้วเจเจ็ดหลับหรือเปล่ามาคิวคิวทอก็มานะคะสำหรับเกมนี้ อะไรอ่ะพี่สาวร้อยสิบสองบาทให้น้อยมากรอบนี้ยังไงอ่ะ ไม่จอยหรอ ขาดทุนไม่ไหวคุณผู้ชมขาจะขอไปต่อขอสู้สุดใจขาดดิ้นมาคุณผู้ชม ถือว่ายังได้กำไรอยู่ถือว่ายังได้กำไรอยู่ มา อีกหกครั้งสุดท้ายในชีวิตนี้เจเจจะเล่นให้มันเหมือนวันนี้วันสุดท้ายของชีวิตเลย เพื่อคนดูเพื่อทุกคนนะคะมา ลดนะคะ แปดพันหกร้อยสี่สิบบาทว้า โอ้คุณผู้ชมแตกเต็มหน้าเต็มกระดานเต็มไปหมดเลยโอ้ my god โอ้ my goodness นะคะ อ๋อ shit crazy oh my god super mega win หมื่นสามด้วยด้วยสองเม็ดแรกแบบปังแบบสับได้เหมือนกัน เฮ้ยดวงคนเรานะคุณผู้ชมแข่งดวงแข่งแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้คุณผู้ชม พันสองร้อยแปดสิบยังเหลืออีกสามครั้งคุณผู้ชมค่ะงงมากมาต่อกันเลยค่ะยาวๆได้ไหมร้อยยี่สิบมาแล้ว ไปต่อคุณผู้ชมค่ะมา อีกหนึ่งครั้ง โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไร หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบสี่ บาทเป็นไปได้ยังไงสำหรับเกมนี้เป็นไปแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ pg slot Wallet pg แตกง่ายง่ายอย่างที่เขาบอกของจริง ลิงก์อยู่ด้านล่างไปหาเล่นกันเถอะคุณผู้ชมค่ะอยากให้มีเงินใช้มีเงินกินมีเงินเปย์ผู้ชายมีเงินให้พ่อให้แม่ ไปค่ะคุณผู้ชมค่ะเจ๊เจ๊ไปก่อนนะคะบาย